สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝาก ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นอิหมัม เป็นคอเตบ เป็นบิหลั่นเป็นผู้บริหารมัสยิด สิ่งหนึ่งอยากจะฝากไม่ได้อยากจะฝากลงไปในหน้ากระดาษแต่อยากจะฝากให้มันเข้าไปในหัวใจเลยว่า ให้พวกเราเนี่ยต้อง รู้ซึ้ง และสำนึกบุญคุณของอิหมัมอบูฮะซันอัชอารีให้มากกว่านี้ บางทีลูกหลานเราเนี่ยไม่รู้จักเลยอบูฮะซันอัชอารีเป็นใคร ท่านเป็นอิหมัมของเราในเรื่องอะกีดะห์นะครับอบูฮะซันอัชอารีเป็นอิหมัมของเราในเรื่องอะกีดะห์ ย้ำอีกครั้งนะครับท่านเป็นอิหมัมของเราในเรื่องอะกีดะห์ วันนี้เราไปถามเด็กๆเรารู้จักอิหมัมชาฟีอีไหมอยู่ในแบบเรียนมีไหมเฮ้ยมีเด็กๆเรารู้จักอิหมัมชาฟีอีท่านอิหมัมชาฟีอีเป็นอิหมัมของเราในเรื่องฟิกฮ์ในเรื่องการปฏิบัติ แต่อบูฮะซันอัชอารีเนี่ยเป็นอิหมัมของหัวใจเราอะเป็นอิหมัมที่นำทางเราในเรื่องของการเอียติกอด วันนี้เราเราให้ความสำคัญที่จะพูดถึงตัวท่านเนี่ยน้อยเกินไป กลุ่มคนบางกลุ่มบางคนของคนบางกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าลองไปที่ตลาดสิ แล้วก็ไปถามเขาบอกที่กรุงเทพนะตลาดมินบุรี ตลาดมินบุรีเนี่ยมุสลิมมันเยอะคนขายของเนี่ยก็เป็นมุสลิมเยอะคนไปเดินเนี่ยก็เป็นมุสลิมเยอะ เขาบอกลองดูสิไปอยู่ไปยืนอยู่ที่ตลาดมินบุรีแล้วก็ถาม มุสลิมสักสิบคนที่ไปเดินตลาดอะถามว่ารู้จักไหมอาชัยรอคือใครถามว่ารู้จักไหมอบูฮะซันอัชอารีคือใคร ผมก็บอกกับเขาไปขอบคุณมากเลย เนี่ยไอ้คำเนี่ยมันสะเทือนใจผมมากผมก็บอกขอบคุณมากเลย ที่ให้คำแนะนำ ที่เตือนเราที่สะกิดเราให้เรารู้ว่าเราเนี่ยให้ให้ความสำคัญกับท่านน้อยเกินไป จริงๆท่านเนี่ย อิหมัมการเป็นอิหมัมของท่านต่อพวกเราเนี่ยมันไม่ต่ำไปกว่าอิหมัมชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์เลย อิหมัมชาฟีเป็นอิหมัมเรื่องฟิกท่านเป็นอิหมัมของเราในเรื่องอะกีดะห์ผมไม่ได้บอกว่าอิหมัมอบูฮะซันอัชอารีประเสริฐกว่าอิหมัมชาฟีไม่ใช่นะครับอิหมัมชาฟีเนี่ยอยู่ในตอบะกอตก่อน คนยิ่งยุคเก่าเนี่ยเขายิ่งประเสริฐกว่า คนยิ่งตอบะกอที่มันสูงกว่าเขาประเสริฐกว่าอิหมัมชาฟีใกล้กับท่านนบีมากกว่าอิหมัมอบูฮะซันอัชอารีเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของอิบนุสุรอยจ์ อิบนุสุรอยจ์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอิหมัมชาฟีอี เพราะฉะนั้นเราไม่ เอาไปเทียบว่าใครเหนือกว่าใครอะไรแต่เราต้องมีความคิดว่าเฮ้ยท่านเป็นอิหมัมของเราตรงเนี้ย เมื่อมันมีอะกีดะห์อะไรที่ผิดเพี้ยนเข้ามาเหตุเหตุผลนะความสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้เพราะอะไร พี่น้องลองคิดดูถ้ามันมีมัสอะละฟิกแปลกๆมา เข้าหูลูกหลานพวกเรา เฮ้ยใส่ถุงเท้าก็เช็ดได้อาบน้ำละหมาดน่ะใส่ถุงเท้าเนี่ย ก็เช็ดเลยไม่ต้องถอดไม่ต้องล้างเช็ดบนถุงเท้าได้เลย ลูกหลานเราจะว่าไง ลูกหลานเราจะบอกเฮ้ย มัซฮับชาฟีอีเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยคำถามเนี่ยมันเป็นวัคซีน ไอ้ที่ลูกหลานเราถามไอ้เมื่อเมื่อเจอประเด็นแปลกๆเหล่านี้แล้วเขาถามว่ามัซฮับชาฟีอีหรือเปล่านี่แหละคือวัคซีนเขาในเรื่องฟิกในเรื่องอิบาดะห์ แต่ทุกวันเนี่ยใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok ในโซเชียลต่างๆนานาเนี่ยหลักอะกีดะห์ที่มันแปลกๆที่มันเข้ามาเนี่ยลูกหลานเราไม่มีวัคซีนเพราะอะไรเพราะลูกหลานเราไม่รู้จักอบูฮะซันอัชอารี ลูกหลานเราไม่รู้จักอบูฮะซันอัชอารีอบูฮะซันอัชอารีพี่น้องผมเหลือกี่นาที อีกโอ้อีกห้านาทีนะอบูฮะซันอัชอารีพี่น้องมี อายะห์กุรอานอายะห์หนึ่ง ลัมมานุซิละเกาลูฮูตาอาลาเมื่อพระดำรัสของอัลลอฮ์ ถูกประทานลงมาอายะห์ไหน ฟาซาฟายะติลลาฮุบิเกามินยูฮิบบุฮุมวะยูฮิบบูนะ ต่อไปเนี่ย อัลลอฮ์จะให้มีมาซึ่งกลุ่มชนหนึ่งที่พระองค์รักพวกเขา เดี๋ยวจะมีกลุ่มหนึ่งที่อัลลอฮ์รักพวกเขาและพวกเขาก็รักอัลลอฮ์ พออายะนี้ลงมา แม่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าจะเป็นกลุ่มนั้นใช่ไหมถูกไหมครับใครก็อยากจะเป็นหนึ่งในกลุ่มชนที่ อยู่ในสัญญาของอัลลอฮ์ พออายะนี้ถูกประทานลงมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ฮุมเกามุกะยาอาบามูซา พวกเขาอะพวกไหนพวกที่อัลลอฮ์บอกไว้ในอายะเมื่อกี้คือกลุ่มชนของเจ้าโอ้อบูมูซาอัชอารี คือกลุ่มชนของอบูมูซาอัชอารีซอฮาบะห์ วะเอามะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลาอบูมูซาอัชอารีเท่านั้นยังไม่พอ กลัวพลาดกลัวไม่เป๊ะกลัวไม่แม่นท่านนบีพูดชื่อแล้วว่าชื่ออบูมูซาอัชอารีนบีชี้ไปด้วยทำสัญญาณชี้ไปที่อบูมูซาด้วยให้คนอื่นได้เห็นว่ากลุ่มชนที่อัลลอฮ์รักกลุ่มชนที่รักอัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นกลุ่มชนของเขาคนนี้อบูมูซาอัชอารี แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอบูฮะซันอัชอารีอบูฮะซันอัชอารีอิหมัมของเราเนี่ยเป็นลูกหลานสืบเชื้อสายไปถึงอบูมูซาอัชอารี ซึ่งอยู่ในวะดะของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกกลุ่มชนที่อัลลอฮ์รักเนี่ยจะมาจากกลุ่มชนของอบูมูซาลูกหลานของอบูมูซาคืออบูฮะซันอัชอารีอิหมัมของเราอบูมูซาอบูอบูฮะซันอัชอารีเนี่ย ท่านพ่อของท่านนะพ่อของท่านเนี่ยเป็นอะลิสุนนะห์เป็นซุนนี คราวเนี้ยพ่อท่านเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กๆแม่ของท่านก็แต่งงานใหม่ตั้งแต่ท่านเด็กๆก็ทำให้ท่านมีพ่อเลี้ยงคนหนึ่งชื่ออบูอาลีอันจุบบาอี ซึ่งพ่อเลี้ยงของท่านคนเนี้ยเป็นมุอ์ตะซิละห์ พ่อเลี้ยงเป็นมุอ์ตะซิละห์ เพราะฉะนั้นไม่ใช่พ่อนะพ่อท่านเป็นอะลิสุนนะห์วันญะมาอะห์ ก็มีการเถียงกันท่านโตมาเนี่ยช่วงเล็กๆเนี่ยท่านโตมา ตามคำสอนของอบูอาลีจุบบาอีเป็นหัวหน้าใหญ่ของมุอ์ตะซิละห์ ก็มีการเถียงกันว่าเอ่อเรื่องฟิกเนี่ยอบูฮะซันอัชอารีเนี่ยเรื่องอะกีดะห์รู้แล้ว ว่าช่วงต้นของท่านเนี่ยเป็นมุอ์ตะซิละห์คราวนี้มาเถียงกันว่าอบูฮะซันอัชอารีเนี่ย มัซฮับอะไรในเรื่องฟิกพี่น้องรู้ไหมทุกมัซฮับอยากจะบอกว่าเป็นมัซฮับชั้นมัซฮับชั้นมัซฮับชั้น ชาฟีอีก็บอกอบูฮะซันอัชอารีเป็นมัซฮับชาฟีอีฮานาฟีก็บอกว่าท่านเป็นฮานาฟีมาลิกีก็บอกว่าท่านเป็นมาลิกีฮัมบาลียังบอกว่าท่านเป็นฮัมบาลีเลย คราวนี้ผมก็มาดูจากข้อมูลประมวลวิเคราะห์ดู ก็ได้คำตอบสำหรับผมก็คือช่วงต้น ท่านตามมัซฮับ ฮานาฟี เพราะ พ่อเลี้ยงของท่านน่ะอะกีดะห์เป็นแบบมุอ์ตะซิละห์แต่ว่าเรื่องฟิกเนี่ยตามฮานาฟี ก็โตมาในครอบครัวแบบนี้ท่านก็ได้เรียนเรียนฟิกแบบฮานาฟี แต่เมื่ออบูฮัสซันอัชอารี กลับมาสู่แนวทางของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ครูของท่านอิบนุสุไรจ์ เป็นลูกศิษย์ของอิหม่ามชาฟีอี อิหม่ามซุบกี้บอกว่าสองคนเนี่ยเขาแลกเปลี่ยนความรู้กัน อิหม่ามชาฟีอิหม่ามอบูฮัสซันอัชอารีเนี่ยเรียนฟิก จากลูกศิษย์ของอิหม่ามชาฟีอี ส่วนลูกศิษย์ของอิหม่ามชาฟีอีอิบนุสุไรจ์ เรียนแนวทางอะกีดะห์จากอบูฮัสซันอัชอารี แล้วครูของท่านที่เป็นซุนนีมีอีกนะครับ มีอีกหลายท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเข้าใจของผมท่านเป็นอุลามะในมัซฮับชาฟีอีด้วยนะครับอบูฮัสซันอัชอารีลูกศิษย์ลูกหาของท่านหลายคนวันนี้เราไม่รู้เลยว่าลูกศิษย์ลูกหาของอบูฮัสซันอัชอารีใครบ้าง พอบอกลูกศิษย์ของอิหม่ามชาฟีอีนะยังพอเอ้ยนึกออกเว้ย ขยับมาขยับมาในเรื่องฟิกเนี่ยเราเราพอจะไล่สายมาได้ว่าใคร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 แต่พอเป็นลูกศิษย์ของอบูฮัสซันอัชอารีในเรื่องอะกีดะห์ของเราเนี่ยบางทีเรานึกไม่ออกอาจารย์ประชิดจะหมดเวลาต้องเตือนก่อนนะจะบอกเลยว่าหมดเลยเนี่ยมันไม่ได้ต้องเตือนก่อนสักสามนาทีอะไรยังไงอ่าอีกสามนาทีผมเอ่ยชื่อลูกศิษย์นิดนึงแล้วต่อไปอินชาอัลลอฮ์ต้องต้องรู้จักลูกศิษย์ของท่านด้วยนะครับลูกศิษย์หลักๆของท่านคนหนึ่งชื่ออบูฮัสซันอันบาฮิลี อ่าอบูฮัสซันบาฮิลีนี่เป็นลูกศิษย์ของอบูฮัสซันอัชอารีแล้วลูกศิษย์ของอบูฮัสซันบาฮิลีเนี่ยใครอบูบักรอิบนุฟูรอกอ่าคุณคุณชื่อละนี่อุลามะใหญ่นะครับอบูบักรอันบากิลลานี นี่อุลามะใหญ่แม้กระทั่งพวกอาลุอัชอารียะยังให้การยอมรับเป็นอิหมัมระดับสูงของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์สองคนนี้เป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์อบูฮัสซันอัชอารีอบูอิสฮากอันอิสฟิรอยีนี นี่ก็ลูกศิษย์ของลูกศิษย์อบูฮัสซันอัชอารีแล้วคนนี้เป็นครูของอิหมัมไบฮากีด้วย อิหมัมไบฮากีเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของลูกศิษย์อบูฮัสซันอัชอารีอบูบักรกอฟฟานอัชชาชีคนนี้เป็นลูกศิษย์ของอบูฮัสซันอัชอารีแนวทางอะกีดะห์อาชาอิรอไปถึงมาวารออันนะฮัรเราเรียนกีตาบได้ยินชื่อใช่ไหมมาวารออันนะฮัรเมืองหลังแม่น้ำแม่น้ำชื่ออะไรได้ยินแต่ชื่อนี้เมืองหลังแม่น้ำเมืองหลังแม่น้ำแม่น้ำไยฮูนแม่น้ำไยฮูนอยู่ในอุซเบกิสถาน เนี่ยคนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของอิหม่ามอบูฮัสซันอัชอารีแล้วคนเนี้ยเป็นครูของอิหม่ามฮาเกม อิหม่ามฮาเกมนี่เป็นฮาฟิซนะครับฮาฟิซไม่ใช่ฮาฟิซกุรอานนะฮาฟิซกุรอานอยู่แล้วแต่เป็นฮาฟิซของหะดีษจำหะดีษไม่รู้กี่แสนหะดีษเป็นเจ้าของหนังสือมุสตัดรอก ของฮาเกม รวบรวมหะดีษที่มีสายรายงานเหมือนกับบุคอรีมุสลิมที่ตกหล่นอิหม่ามฮาเกมเนี่ยเป็นคนรวบรวมมาลูกศิษย์ใคร ลูกศิษย์กอฟฟานชาชีกอฟฟานชาชีลูกศิษย์อบูฮัสซันอัชอารี เนี่ยมีอีกหลายคนแต่เวลามันหมดเพราะฉะนั้นผมสรุปของผมว่าอินชาอัลลอฮ์ในอนาคตเนี่ยเราต้องช่วยกันทำยังไงให้ลูกหลานของเราเด็กๆเนี่ยพวกท่านเป็นอิหม่ามพวกท่านมี <laughs> เอาเอาเอาสรุปแค่นี้ก่อนมันมันติดพันนะครับเดี๋ยวก็มีโอกาสต่อไปแต่ว่าขอมาอัพด้วยคำพูดอาจจะดูรุนแรงแต่ว่ามาจากหัวใจนะครับแล้วก็ดีใจด้วยที่พี่น้องมากันนะครับเดี๋ยวส่งส่งไมค์ต่อให้พิธีกรของเราอาจารย์บาชิตเฉลิมไทยอาจารย์บาชิตเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของฮะบีบอุมัรนะครับอาจารย์บาชิตเนี่ยเคยไปเรียนที่เยเมนแล้วก็ไปเรียนจ่อจบที่จบที่อัซฮัดด้วยแล้วก็แต่งงานเนี่ยฮะบีบอุมัรแต่งงานให้แล้วก็เป็นคนดำเนินการเรื่องวีซ่าฮะบีบอุมัรที่จะมาเมืองไทยอาจารย์บาชิตเป็นคนติดต่อดูแลนะครับแล้วก็พาฮะบีบต่างๆเนี่ยมาเดินสาย สามจังหวัดก็จะมีทีมแต่ขึ้นสามจังหวัดขึ้นมาอาจารย์บาชิตเนี่ยเป็นคน พาฮะบีบต่างๆเดินสายแล้วก็ฮะบีบอุมัรที่จะมาก็หนึ่งในทีมงานที่ทำเรื่องวีซ่าเนี่ยคืออาจารย์บาชิตเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมอบให้อาจารย์บาชิตต่อ